พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพาม
สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ขนมอันนี้ทำขนมที่ต้องบอกว่า หากินยากมากนะครับ แล้วชัยบอกเลยนะครับในชีวิตนี้ ยังไม่เคยกินขนมนี้ครั้งเดียวเลยในชีวิตนะครับ ขนมที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับต้องบอกพี่ๆว่า มันเป็นชื่อขนมโบราณหลายคนบอกอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับขนมนี้มีชื่อว่าขนมอินทนิล เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบนะครับบอกเลยวัตถุดิบมีไม่กี่อย่างนะครับวันนี้วัตถุดิบของเรานะครับจะมีนะครับ1เลยใบเตยนะครับ1ก็คือใบเตย2นะครับก็คือน้ำกะทินะครับเป็นกะทิตัวนี้นะครับตัวนี้จริงๆแล้วใช้250 ซีซี250 ซีซีใส่น้ำตาลนะครับน้ำกะทิจะใส่น้ำตาลเนี่ย250 ซีซีใส่น้ำตาล100กรัมนะครับแล้วตัวนี้เป็นแป้งมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ใบเตยเนี่ยใช้ใบเตยเยอะมากนะครับใส่ใบเตยเยอะๆเลยนะครับแล้วทีเนี้ยคั้นออกมาใช้น้ำใบเตยนะครับประมาณ500 ซีซีนะครับเรามาดูตรงนี้ตอนนี้ชัยใส่นะครับ ชัยใส่ใบเตยเนี่ยลงไปในหม้อ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับใส่น้ำลงไปนิดหน่อยแล้วตอนนี้ต้มจนตัวใบเตยเนี่ยสุกแล้วนะครับเนี่ยใบเตยสุกใบเตยเปลี่ยนสีแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับน้ำกะทิที่มีอยู่เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะครับชัยขออนุญาตใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะครับตัวนี้น้ำที่ต้มใบเตยนะครับประมาณแค่200 ซีซีนะนิดเดียวนะครับแล้วชัยก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับตอนนี้นะ ใส่น้ำตาลลงไปก่อนให้น้ำตาลละลายนะครับไฟไม่ต้องแรงนะครับเราจะทำการคนไปเรื่อยๆนะครับให้น้ำตาลละลายตอนนี้น้ำตาลค่อยๆละลายชัยขอใส่นะครับตัวนี้เลยนะเป็นกะทินะครับตัวนี้นะกะทิอบควันเทียนนะครับจะได้หอมๆนะครับใช้เทกะทิอบควันเทียนลงไปในหม้อตอนนี้นะครับลงไปต้มแต่ห้ามใช้ไฟแรงนะครับน้ำกะทินะครับจะได้ เดือดแล้วก็ไม่แตกมันนะครับตอนนี้ น้ำกะทิเป็นหัวกะทินะครับและเป็นกะทิที่อบควันเทียนจะหอมเลยพี่นะครับตอนนี้ชัยจะคนไปเรื่อยๆระหว่างที่เราคนน้ำกะทินะครับตัวนี้นะกะทิกำลังคนไปวิธีการก็คือนะครับนี่นะแป้ง100 กรัมนะครับเป็นแป้งมันสำปะหลัง100 กรัมนะครับใช้หม้อทองเหลืองนะครับจะทำให้ตัวขนมเนี่ยไม่ไหม้นะครับพี่ใส่ลงไปเลยนะครับแป้งมันสำปะหลังนะครับเดี๋ยวใช้ตะแคงหม้อนิดนึงแป้งมันสำปะหลัง100 กรัมนะครับ100 กรัมใส่ลงไปเมื่อสักครู่นี้ในน้ำกะทินะครับใช้ใส่ไปเนี่ยน้ำกะทิ500 ซีซีใส่น้ำตาลไป150 กรัมนะครับและพี่ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ100 กรัมนะครับ คั้นออกมา 500 ซีซีใส่500 ซีซีนะใส่ลงไปก่อนโดยไม่ต้องตั้งไฟก่อนนะครับห้ามตั้งไฟไม่งั้นนะครับลงไปแป้งจะไหม้นะครับน้ำตาลจะละลายแล้วทีนี้มันจะไหม้ไปก่อนนะครับระหว่างตรงนี้ก็ต้มน้ำกะทิไปพลางด้วยนะครับแล้วใส่ลงไปนะครับตัวนี้นะน้ำใบเตยค่อยๆใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวชัยจะใส่ลงไปน้ำใบเตยนี่500 ซีซีนะครับใส่ลงไปแล้วค่อยๆคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยววิธีการคนนะครับชัยต้องบอกอย่างนี้นะครับเพื่อให้ขนมนะครับไม่เป็นไตๆนะพี่นะเราต้องคนอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้น้ำกะทิใกล้เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำกะทิเราไม่ต้องคนจนแตกมันนะครับเอาแค่พอเดือดนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะน้ำกะทินะครับเป็นที่เรียบร้อย น้ำกะทิเป็นที่เรียบร้อยนะครับชัยขออนุญาตเอาหม้อตรงนี้ลงเลยนะครับแล้วน้ำกะทิเดี๋ยวชัยขอพักไว้ก่อนนะครับน้ำกะทิจะได้เย็นตัวขึ้นนะครับชัยพักไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ตอนนี้ชัยวางลงไปแล้วนะวิธีการคือคนไปเรื่อยๆห้ามหยุดเลยนะครับถ้าพี่หยุด จะไหม้ติดหม้อข้างล่างแล้วก็ตัวน้ำนะครับตัวน้ำตรงนี้นะครับน้ำใบเตยนะครับก็จะทำให้มันเป็นก้อนๆอยู่ข้างล่างเราต้องคนไปเรื่อยๆนะครับระหว่างนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณนะครับประมาณเกือบ10 นาทีนะครับขนมก็จะสุกนะครับตอนนี้เดี๋ยวชัยจะคนไปเรื่อยๆตอนนี้พี่ๆครับวิธีการดูยังไงว่าแป้งสุกไหมนะครับก็คือพี่คนไปเรื่อยๆน้ำแป้งจะเปลี่ยนสีจนเป็นน้ำแป้งสีเขียวเข้มแล้วก็เป็นสีใสหมดเลยวิธีการคนนะครับคนให้ถึงก้นของหม้อนะครับคนไปเรื่อยๆใช้ไฟอ่อนค่อยๆคนไปเรื่อยๆถ้าไฟแรงนะครับตัวแป้งจะไหม้ได้เพราะเราทำน้ำกะทิแยกไว้แล้วนะครับ นี่เลยจ้ะเดี๋ยวสักครู่นะครับพอน้ำเดือดแป้งจะสุกทันทีเลยเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เราหยุดคนไม่ได้นะครับตอนนี้ข้างล่างเริ่มเป็นน้ำคล้ายๆแบบเป็นน้ำของราดหน้านะพี่นะสีตอนนี้เป็นสีเหมือนแบบเป็นสีเขียวอ่อนๆผสมกับน้ำแป้งแต่เดี๋ยวพอสุกนะครับสีจะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งเลยนะครับวิธีการคนคือคนไปทิศทางเดียวกันพี่เห็นไหมตอนนี้น้ำแป้งเริ่มเหมือนกับเริ่มหนืดๆเรื่อยๆเลยนะครับพี่ๆสามารถชมนะครับไม่ว่าจะทำขนมทำโน่นทำนี่นะครับได้ผ่านนะครับช่องสุขชาแนลนะครับทาง YouTube นะครับพี่ๆอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับห้ามหยุดเลยห้ามหยุดเลยเดี๋ยวน้ำแป้งจะค่อยๆคนขึ้นเรื่อยๆน้ำแป้งเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับต้องคนพี่เห็นไหมความเหนียวของเขาเริ่มมาแล้วนะครับพี่ดูนะ เปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมครับเริ่มใสแล้วนะครับเริ่มใสแล้วนะ ใกล้แล้วเห็นไหมพี่เห็นไหมใสแล้วมองทะลุได้อย่างเงี้ยถึงถือว่า จะได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้น ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ดูนะ วิธีการง่ายๆพี่เอากะละมังใส่น้ำแล้วเอาหม้อไปวางได้เลยนะครับหลังจากการที่เราเอาไปวางจนเย็นแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ พี่ดูนี่คือเย็นแล้วนะหน้าตาเป็นแบบนี้พี่เห็นไหมพอเย็นแล้วเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้หนึบหนับหนึบหนับวิธีการกินแล้วจ้ะพี่ถึงวิธีการกินวิธีการก็คือนะครับวิธีการกินก็คือเราจะตักน้ำกะทิรองลงไปก่อนนะครับนี่นะ น้ำกะทิลงถ้วยจ้ะนะครับน้ำกะทิลงถ้วย
ว้าว
หน้าตาดีหน้าตาดีหน้าตาดี หลังจากนั้นพี่ดูนะน้ำกะทิลงถ้วยแล้วนะครับและวิธีการก็คือนะครับนี่เลยจ้ะ วิธีการนะครับนี่นะ เขาต้องแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ ลงตักลงเลยจ้ะตั้งจนเย็นก่อนนะพี่นะพอตั้งจนเย็นแล้วตักลงไปเลยไอ้ยาน่ากินไหม น่ากินไหมจ๊ะ ชวบชวบตักลงไปเป็นชิ้นชิ้นชวบตัวในเนื้อแป้งเนี่ยจะมีความหวานๆอยู่แล้วแล้วก็น้ำกะทิของเราก็ไม่หวานมากนะครับ นี่เรียบร้อยนะพี่นะ ตุ้มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวชัยขอใช้ช้อนเนี่ยในการกินพี่ดูนะเห็นไหมครับขอใส่น้ำแข็งนิดนึงก่อนนะเตรียมมาแล้วจ้า เดี๋ยวชัยขอชิมก่อนนะนี่คือการกินครั้งแรกยังไม่เคยไอ้ยาอยากกินแล้วพี่ลองดูนะ มันเป็นแบบนี้พี่ แบบกินลงไปแล้วเอาลิ้นดันแล้วก็เคี้ยวทีนึงแล้วมันละลายเลย เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ดูนะ สำหรับขนมอินทนิลอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube ของทางร้านด้วยนะครับในช่องสุขชาแนลนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรเราจะเอามาแบ่งปันกันพี่อร่อย ฟินไม่เคยกินนี่คือการกินครั้งแรกแล้วอร่อยมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวมีขนมอะไรแปลกๆมานะครับแล้วเดี๋ยวเอามาให้ได้ชมกัน ลองทำทานกันดูนะครับง่ายๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ